เกษตรกรโคราชนะคะมีการเปลี่ยนไร่มันสำปะหลังหันมาปลูกใบเตยขายนะคะสร้างรายได้เดือนละกว่า หนึ่งหมื่น บาทค่ะเปิดเผยว่าลงทุนปลูกครั้งเดียวเก็บผลผลิตขายได้หลายปีค่ะ นางรสสุคนคล้ายการนะคะวัย ห้าสิบสาม ปีเป็นชาวบ้านในตำบลรังกาใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมามีการใช้พื้นที่ไร่มันสำปะหลังปลูกใบเตยขายโดยลงทุนปลูกใบเตยจำนวนสองไร่ค่ะซึ่งก็เป็นใบเตยชนิดสายพันธุ์เล็กปัจจุบันนี้นะคะใบเตยที่ปลูกเอาไว้กำลังเจริญเติบโตแล้วก็สามารถที่จะตัดใบเตยส่งขายได้โดยนางรสสุคนบอกว่าตนเองเป็นคนที่ชื่นชอบในการทำการเกษตรเคยใช้พื้นที่ดังกล่าวปลูกมันสำปะหลังและประสบกับปัญหาน้ำท่วมและภัยแล้งซ้ำซากจึงได้หันมาทดลองปลูกเตยจำนวนสองไร่โดยทดลองปลูกใบเตยนะคะลงทุนครั้งแรกประมาณ สามหมื่น บาทในการซื้อตะข่ายกรองแสงมาสร้างเป็นร่มเงาให้กับต้นใบเตยส่วนต้นใบเตยก็จะซื้อมาเพียงไม่ถึงหลักพันค่ะหลังจากนั้นนำมาปลูกขยายพันธุ์ใช้ระยะเวลาปลูกประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนก็สามารถตัดใบเตยขายได้แล้วนะคะซึ่งขายในราคากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทก็จะตัดใบเตยขายเฉพาะช่วงวันพระและก็วันสำคัญทางศาสนาเฉลี่ยแล้วเดือนละ สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลกรัมค่ะ หากว่าในช่วงไหนมีงานบุญงานประเพณีหรือว่าเทศกาลต่างๆจะตัดใบเตยส่งขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดในตัวเมืองโคราชก็ทำให้มีรายได้เฉลี่ยเดือนละ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทซึ่งใบเตยที่ตัดส่งขายเป็นใบเตยที่นำไปมัดเป็นกำรวมกับดอกไม้ที่วางจำหน่ายในช่วงของวันพระหรือว่านำไปใช้ในงานบุญประเพณีต่างๆทำให้มีรายได้ดีกว่าการปลูกมันสำปะหลังเพราะว่าลงทุนแค่ครั้งเดียวก็สามารถตัดใบเตยขายได้หลายปีแล้วค่ะ